เขาฮัดเวลาเจอ
อืม
ของเขามันใช้เขาตัว
อืม
ก็นึ่งนุ่นทำปัจจแม
อืม
อย่าเว้าหลายลูก
มรกต นึ่งนุ่นปัจจแมมรก
ฮะ
เออที่เอา
ตน้องคอยนึ่งนุ่นปัจจแมมรกต
กับแม่เนาะ
ห้องตะอยู่คือ
อืม นี่แต่ว่าทั้งเย้าเว้าเว้าก็ยา
จะแม่มรกตได้แต่เนื้อห้องมันในกระหน่ำกูมาเลยอยู่อันเลย
อืมนี่แต่ผู้อยู่ใกล้ฮู้เบิด
มันเว้าไปผู้เดียว
กูมาเลยตัง
ได้แนวใดก็เนาะ
กูมาเลยมั่นใจเยอะ
แม่น
แบบคือนี้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางวาสดีก็ได้เข้ามาตาม คำแนะนำหรือว่าทางบาเบดเพิ่นได้ชวนเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางขึ้นมาหาทางน้อง อ่าทางที่ว่าอาการ กำเริบเนาะไปเดียวกับทางสบายพี่น้องเอ้ย อ่าต่อมามื้อนี้ก็มากันสี่คน เด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าหลายอย่าห่างเนาะ เดี๋ยวทางวาสดีก็สิได้เข้าไปถามไถ่เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ บ่หลายก็ดีแม่เนาะ
ไปซะพี่น้องเอ้ย
เพราะมันบ่จักเฮาเนาะ
อืม
อืมบ่จัก
มันตาดอกอาการที่แบบ
เว้าจบดีใช่อ้าย
บ่ถ้าว่าแล้วก็ให้
เราจบดีนะลูก
ตามเจ้าบ่เบไปเปิดก่อนว่าแล้วก็
กันตามความจริงไม่ได้จะได้เนี่ยบอกอัน
ไปถ่ายแล้วไปเปิดมันก่อนก็ได้
ก็ไปก็ก้อยนางแมวเขาเช้าเนี่ยจะพูดมีเรื่องความเราใจแต่เลยนอกเลย
บ่นอนแล้วมันโวยวายมันเว้าไล่ไป
เว้าหันนะ
เอาตัวชุดดีอะไร
เว้าลำผะลำยางแล้วบัดนี้เอ้า
เป็นการใจอยู่ ด้านล่างอะไร
แต่บิดบ่จักได้เนาะคนบ่ปากบ่ติงว่ามันเจ็บท้องอะไร
ดัง เอาตัวไหนปะ แต่ได้เนี่ยปะ
อืม
บัดตอนกลางคืนมามันเว้าทั่วทีปแล้วมันนี่
แม่อาคีราคาราคาบงนี้ อันนี้ดังอันใจช่วยกันจิกมาลีอันถึงกู
พอดีมันว่า คิดดีอันนั้นอีพาน่ะมันลูกมันว่า
มาลีนัง ปะจุมันหลังถ้าตัวหาลอยที
อืม
มันลูก แล้วคอยสิไปขอขมามัน
แรงที่ดับคงมีเยอะ
คอยสิไปแก้ให้มันทำไมปีแล้ว
ทำไรกันทีถ้าโตหาลอย
เอาแต่อยากเว้า
เอาแต่สิเว้าเอาแต่สิออก
แล้วแม่ก็บ่อยากทั้งที่เว้าแล้วนำลูก
เราก็จับจุดบ่ได้มันเว้า
ไปมันเลยละ
อืม
อืม
บัดแย่งกันเจ้าเฮ็ดได้ซะเป็นจังไดไปม้างทิ่มแล้วบ่
ได้นั่งเออเออ
เฮ็ดหยัง
แง่ง
แย่งอันตรงป่านั่น
อ้ายัน ใช่ไหม
มั่งเลยได้อหั่น
โอ้
เออ
อันจะอีมันแทกมันเยอะ
ลงเลขว่าเป็นน้ำแยงนั่นบ่
บ่แล้วได้ยินว่าอันนี้เนาะได้ยินแม่เฒ่าเว้าสู่ฟัง
อ่า นี่ตรงหันมังเลยได้
บัดไปเบิ่งมุดเบิ่งหมอได้เพิ่นว่าจังไงซะ
เบิ่งบดเบิ่งหมอกับเพิ่นว่าผี
คำสะพานแค่ต่อฮาลอย
ผีเงือกผีงูเพิ่นว่า
อืม
ในซ้ายห้องอันนี้ว่า
กับพีมันดีคนเลย
อืม
มันนี่เก็บเป็นแหละเก็บเป็น
แล้วก็หมอมาเฮ็ดให้แล้วก็
ไม่เป็นทาสะพานมา
ก็ยังเว้าอยู่
เขาไม่รู้
จักสิเฮ็ด
ถ้าเบิ่งนี่แหละเออเฮ็ดได้
ความทุกข์เป็นพระสะพาน
นะ
ยังแต่บ่ได้ไปโรงหมอเท่านั้นแหละ
โชว์มันให้สะพานเอา
ยังยังยังแต่ห้องหมอเนาะยังบ่ไป
เออยังแต่โรงหมอลูก
เก็บทีแบบนั้นก็ลักโชว์เรื่องเลยไม่บอกใช่ปะ
เออ
หมดเลยหัวควายก็ได้เกลี้ยงกระเติดน่ะเฮ็ดได้
อืม
ยังแต่บ่อนเดียวนี่แหละ
เนาะ
เออ เอาไปเมื่อไหร่
เพิ่นว่าพื้นหมอเป่าก็เป่าแล้วเนาะ
เออเป่า
เป่า
กูมาลีหูชุดหลับกูแล้วนี่เลยกูมาลีลมแบบนี้เลย
แล้ว
อืม
เออ
นั่ง นั่งได้ลูกนั่งได้
ลมแบบนี้เลยกูมาลี
นั่งได้ลูก
อืม
อืม
จุดเริ่มต้นก็คือเป็นตั้งแต่ใส่
เนาะ
เมียผาแบบนั้นแหละแม่นมันเมีย
ต้อนมาเลยบ่
มันแต่เป็นแล้วก็มันเว้าเฉยเลยน่ะ
เขาเป็นจะยิ่งแบบนั้น
อ
อืม
เขาเป็นจะยิ่งแบบ
า
เว้าเฉยเลย
นั้นเขาลมแบบนั้น
อืม
แต่เป็นแล้วก็เว้าเฉยเลยเลยมันนี่
อ
อืม
บ่ได้หยุด
า
ถ้าครั้งแรกมันก็บ่ได้เว้าเลยเนาะ
แต่ครั้งแรกมันก็บ่ได้เว้าหยัง
ก็ยังว่าแหละเพียงเป็นแบบนั้น
อืม
จะยิงแตกจะยิงแตกหนอ
นั่นแหละตาม
ก็องค์หลัก
อืม
ตามแต่สิเว้า
ผู้หญิงแตกหนอ
เว้าไปทั่ว
ก็องค์
อืม
ที่
หลัก
อะไรคอยเว้า
อืม
ถ้าได้นั่งนกชงหัวจึงเลย
อืมมันเว้าแบบนี้
เธอคำก็
อย่าปาก
มันเว้าไปทุกอย่าอย่าได้ลูก
มันตึบเลยพี่น้องเฮาก็ได้
มึนแหล้ว
เพิ่นเว้าภาษาเพิ่นเนาะ
มีแต่ทั้งไม่เฒ่าแล้วแนวเว้าสู่ฟังแนวใดก็แนวใด
แม่นผู้เปได้กันเนาะ
มียาอุ้ม
มันบ่เป็นตาเว้าก็บ่เว้าคือว่าแหล้วเนาะ
มีปัญจุก ตัวเวลาเจอเขามีปัญจุกมีอะไรตัวอะไรเล็ก มีบล็อกชงหัวโซ่เลย
มันเว้าไปทุกที่ที่เฮาก็บ่จักแนว
แล้วเธอยาวเยอะ
อืม
ตำแหน่งทีวีดวงจันทร์เลยไปไป
เมื่อมามื้อนั้นเมื่อจังว่าเพิ่นเว้าสู่ฟังโอ้ยว่า
มันทับปะ
อืม
บ่ติแล้วว่าคนเป็นว่า
ตายชุดแล้ว
อืม
ต้องตาย
มื้อนั้นมันวัน
อันนั้นเลยคงมีบัตรนี้
อันนั้น ที่นี่กูได้ปากมันได้วัน
อืม
มันเว้า
อืม
มาก็เว้าไปผู้เดียวนี่แหละ
เว้าเดียวมัน
การที่อันจงใจตาน้องนุ่นกันนักชัวจนดี
แต่ว่าปัวนี่
ลิชากันนักชงหัวจนเสียบตี
อ่ามีแต่ไปทางอันประเภทหมอบ้านเมืองเฮานี่เนาะ
เออยังแต่ห้องหมอ
เนอะเท่าไหร่ อะไรกัน
ยังแต่
ลูกเอ้ย
นักชงหัวจนเสียบ
โรงหมอบัดนี้
เออยังแต่ห้องหมอ
ดีลิชาเลยเนาะเนาะจะก็
เออ
นักชงหัวจนเสียบดี
หมอพื้นเมือง
บัดนั้น
ดี
นั่น
หมอหมอเป่าน่ะเพิ่นว่าจั่งใดซะ
นักจะเลือดเยอะจะดี โอ้ตากันหลับดับเลยกันดับเลยมาเลย
หมอเป่ากับเพิ่นว่าผีเพิ่นว่า
ผี
มือเลย
ผีนำหน้าเฮานี่
ปัดมาเลย
ว่าผีในห้องนี่แหละผีเงือกผีงูว่ะหัก
มาเลย
เออ
เฮ็ดมาแล้ว
อืม
เขาให้มา
งัว
เพิ่น
ไม่ว่าเพื่อยังไง
เหยากับงัวกับตัวหนึง
อันใด
งัวกับ
อันอันยาวนะ
เรื่องไก่เด็ก
เออ มื้อน่ะฮะว่าแกะนี่
เออ
งัวตัวหนึง และมื้อนั้นหมอเวียงทองน่ะก็หมื่นหนึ่งกับสองล้านสองล้านสี่ค่ารถเพื่อน
ได้ดังเจอ หมดเลยเอามันเยอะเลย
อืม
ขายเพื่อนนั้นหมื่นหนึ่ง
ที่มีก็นกชมพูจน
อืม
อืม
กับพังนี่แหละเนาะอยากดี
อ๋อมีอะไรอะไรก็นกชมพูจน
มื้อนี้ก็มาหา
อ๋อไม่ของเจอชมพูไป
เคสหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่า
เฮ็ดเฮ็ดหลัง
กระปั้นกี่จะ
ทางบ่เวียด
จากอัน
กระปวยจะ
เพิ่น
ไปหา
ปวย
ได้ยิน
หมอเพิ่นมานี่ก็
เนาะ
ทางแม่เฒ่าเพิ่น
เป็นไงดี
เละ
แนะนำมาว่าซั่นเนาะ
ดีดีว่าดีอยู่บ่
อ่าเพื่อ
เออเพิ่นว่าดี
เออ
ว่า
เพิ่นว่าคอยหันแลเพิ่นว่าหัก
น้องสาวคนนี้น่ะเพิ่น
ก่อนป่วยแต่
อืม
แต่พอ
ปัดก่อนแต่
อ่าบ่ว่าเป็นโรคอิหยังเนาะ
แต่ว่ามันบ่ได้ปบ แต่ว่าหันไปดงเมือง
อันดังเจ
อ่าเว้าไป
ก่อนแต่
ไปนองกำแพง
ผู้เดียวเบิดมื้อเบิดคืน
บัดนี้มันปบ
อืม
แล้วหมอนี่มันบ่ได้ปบอันนี้มันเว้าแต่ว่ามันย่างอยู่ตามเฮือนมัน
ก่อนประตูสุดนี้
อืม
อืม
มันอยากไปจูงไว้แล้วมันอยู่บัดนี้ฮะ
ตัวสุดเลยเลือดเปที่ตัวสุดเย็น
ว่างานจูงบ่อยู่
เขาบิวมีตัวสุดไหล
มันทุบแล้วแหละ
เขาบัดอันดัง
เว้าผู้เดียวเลยพี่
แล้วก็มีให้นาตา เอามาเอกไปนอน
ลายเลยจิล่ะ
นั่นแหละ
อันนั่งแย่
อืมไม่กลัวกิน
หยังน่ะ
จิโล
กิโล
เออ
มีกินบ่ใช่ไหม
ไม่ไรมันไม่ใจขี้กิโล
เออเดี๋ยวฉันไปยอด
เออ
อืม
จะกี่เจอ
กินข้าวอยู่เฮือนเด้อจ้ะหน่อย
ไป
แม่เฒ่าบ่เขาที่ดอมให้
แม่น
เออไม่เท่า
เออ
บ่ได้แม่นว่าลูกเขยมาต้อนได้แม่
แล้วนะ
บ่โอ
เฒ่ามาต้อนลูกเขย
้
<laughs> ตางูได้ข่อย
เนาะ
เอาลูกเคยบ่มีจิหล่ออยู่พุ่นเนาะ
เคยค้ำเคยคูนได้แบบนี้
เออเคยค้ำเคยพูด
อืม
อา
บ่ให้ลูกจักสิให้ไว้ลูกเอ้ยคันมีแหละให้บ่มีแหละเอายังให้
อ๋ออืม อา
ก็คือไม่กับบริษัทเจอพระธาตุเนาะจะปันตัวเด็ก
อันนี้ เพิ่นเว้าไว้ผู้เดียว
อืม
เว้าไปผู้เดียวมัน
แต่มาเมื่อนั้นเห็นกูนี่
อืม
กันตั้งความ
ได้
แม่นบ่
จริงแบบกี่
มื้อน่ะใส่โชว์
กูนี้
อ้อยอะไรเปิดแหละ
มื้อนั้นใส่โซ่ไว้
หมอหมอเพิ่นใส่โชว์มื้อน่ะฮะ
เนาะเจออะไรยังเนาะเจอ ประดบหัวเจอ
อ๋อ
และอันนี้นั่นเพิ่นเอาออกแล้วมันก็บ่ได้ไปอันนี้หั่นเว้าอยู่มันเว้าอยู่ในเฮือน
โดย
อืม
เออ
เพิ่นเว้าแบบนี้น่ะแบบเพิ่นบ่ได้แบบโวยวาย
เท
ได้ปะนะ
ตีของทุบของอิหยังบ่บ่ได้เฮ็ดบ่
แต่เดี๋ยวทหารเยอะต่อ
เอาตีแล้วเวลาหึมาหามันตีเอาลีกมาเลยผ่ามีดนะ
ป๊อ
อ๋อ
อืม
ย้านเพราะ
แม่นั่นแหละ
อ้าวบัดเราบัดนอนบัดหยังน่ะเพิ่นก็บ่ได้อะบ่ได้เว้าแบบนี้หรอวะ
ก่อน เรื่องเที่ยว
บัด
เว้าลูกเอ้ย
ทั้งป้าผู้อยู่น้ำนี่ใช่ป้าเป็นได้ใช่
นู่นเป็นเที่ยวมรกตเจอตาม
ฮะ
บัดเจ้าผู้อยู่น้ำนะ
ตา
เวลามันไปกินยาเขาก็ว่ามันตี
อืม
อันนี้นี่กินได้บ่ยาจ้ะ
เจ้าเจ้าเอายายังให้กิน
ยาหันว่ายาไปกวดมันนะก็จำเป็น
เพิ่นว่าเลือด
ยาเจ้า
เขาว่า
เฮาขึ้น
แม่
ยาเลือด
สูงเพิ่นว่าแล้วเพิ่นวางให้
ฮันแล้วยา
ที่ว่ายางับ
เออเขาวางให้
ยา
เพิ่นวางให้
ระงับแบบประสาท
ยาระงับ
เออ
สมอง
ประสาท
ระงับ
อิหยังเนาะ
จะได้เนาะ
ประสาทนี่แหละเขาว่า
ระงับประสาท
เออแต่ยาเจ้าแม่นะคะเจ้าแม่เป็นภาษา
ยาเจ้าแม่
อืม
หรอ
เออ
ยาเจ้าแม่
เว้าเว้านำเฮาได้
เห็นเขาปุบพลในชุด
เออ
เออ
เห็นพาบัญชีกับมือมือกับบัญชีชุดเห็นมือ
อืม
แบบ
บอก
เพิ่นแบบบ่
ผู้เป็น
เออ
ว่ามือเติร์ด
แม่เนี่ยไปจักทางชีเว้าแล้ว
คือเพิ่นนี่เพิ่นเว้าผู้เดียวนี่เพิ่นเว้าแบบว่าเห็นแนวนั้นเห็นแนวนี้อยู่จักบ่
มันเว้าเรื่องแบบ
บ่เอา
ผู้บ่าว
เขาเห็นแล้วเขาเห็น
เออ
อืม
เว้านำ
อะไรเขาตา
เคินมันว่า
โทรศัพท์โทรศัพท์พุ่นน่ะ
อืม
กะแบบว่าอิหยังกะ
เคินผู้บ่าว
เขาหู
ลองเพลง
เขาสิ
แล้วเขา
นั้นเออ
มาเอาค่อยแล้ว
ผู้ชายเขาหูแล้ว
เออ
อืม
ค่อยสิไปนำเขาแล้ว
ก็ช่างบริษัท
เออ
อ
มันเว้านะ
หันเด้
เอือ
แล้วก็ช่างกัน
ม
หาเฮาบ่จักกับผู้บ่าวนะก็จักไสคนก็บ่เคยลมผู้บ่าว
มันมีกันนกชงหัวชูชงอะไร แล้วเขาก็กระตอกกระตอก
บ่
อืม
ฮึบ่ได้ไปใส่
สี่โมงไม่ชวน
เห็นอยู่
จักจักปีได้ทางนอกเพิ่นจักปีได้แม่
คนนั้น
อันนี้นะ
ฮะสิบสี่ปี
สิบสี่
สิบสี่ปี
เข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้าออก
แล้ว
เขา
เขาก็
เข้าไปไม่
อ๋อ
หาคันว่ามีหันแม่คันเป็นคนมีหันมาซองปีนี้
ได้ ไปห้องไม้ไปได้ เออเขามาหัด
มสอง
อืมเขาก็ไม่ได้เข้าเขาบ่
เวลาเฮ็ด
เออ
เขาหัดเวลาซื่อ
มีคนรถไปพุ่น อืม
เออ
ของเขามันใช้เขามีตัว
อืม
ก็นึ่งนุ่นทำปัจจุบัน
อืม
อย่าเว้าหลายลูก
มรกต นึ่งนุ่นปัจจุบันมรกต
ห่าน
อันนี้ติ
น้องนึ่งนุ่นปัจจุบันมรกตห้องตะอยู่คือ
กับแม่เนาะ
อืม
นี่แต่ว่าทั้งเจ้าหัวเว้าก็ยัง
เจ้าแม่มรกตได้แต่เนื้อห้องมันในกระหน่ำกูมาเลยอยู่อันเลย
ฮะ
อืม
นี่แต่ผู้อยู่ใกล้ฮู้เบิด
มันเว้าไปผู้เดียวมัน
กูมาเลยตัง
ได้แนวใดกันเนาะ
เนาะ
กูมาเลยมั่นใจเยอะ
แม่น
แบบกูนี่
แบบนั้นแหละ
อืม
อืม
ผู้เดียวแหล้วเนาะผัวก็บ่มีแม่พ่อแม่ก็บ่มีฮะ
อ้าวพ่อเพิ่นบ่ได้มีบ่
บ่มีพ่อบ่มีแม่คอย
หากำลังเสียวังใดหั้นเด
ผัวก็เชียร์วางใดนี่ผัวหั่นแล้วอยู่กับลูกสองคน
้ ช่วงช่วงหน้าหั้นเด้
อยู่กับลูกสองคนบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
เลย อืม
อา
แล้วฮะแล้วคือมื้อเช้านี่ก็เฮือนไปเฮือนมันเพื่อเฮาสิมาก็บ่เห็น
แม่ก็บ่มีพ่อก็บ่มีผัวก็บ่มีบัดลูกบ่เป็นไสทั้งบัดนี้
เน็ต
อื
อ
ม
จักสิเฮ็ดแนวใดเห็น
ืม
เฮือนไผเฮือนมันแหละเพื่อสิมาฮอดมันก็บ่แห้งอืม
เอ้ยน้องมาก็มาแบบนี้เลยเนาะเอ้ยน้องก็
อ๋อจักสิช่วยแนวใดเนาะ
เออ
อืม
อ๋อ
เด้แต่พากันมาเบิ่งซื่อๆนั่นแหละ
เออได้แต่เบิ่งนี่แหละรวย
อา
ได้แต่เบิ่งแต่หูแต่ตาแหน่เนาะ
เออเบิ่งแต่หูแต่ตานี่แหละ
เขาโทรศัพท์กันหนึ่งเบ่งโลกัน
อืม
อืม
เจอเวียมีตอนจึงพาตอนปัจจุพร
แต่กี้น่ะบ่ได้เป็นเนาะ
บ่บ่ได้เป็นหยัง
ปันยุเจอเพราะไม่ตัด
อ่า
ไปลิ้นน้ำหมูยังบ่ได้ไป
ตามไป
มาแต่เก่าก็เห็นแต่
เออ
อะไร
อยู่ไร่นาและอยู่เรือน
คันโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์นะฮะ
อื ม
เจอเวลาเองจูแคบผายก็แตกออกกับมาลีกันปันไง
เวลาแม่ไปหารับจ้างดำนามันก็ นั่งเผาก้ามันอยู่ในนี้ผู้เดียวมันฮะ
มันได้จะคือมีปันบาลับเลย
อืม
คันว่าไปลิ้นน้ำหมูน้ำโขนั่นเออว่ามันกินอันนั้นกินอันนี้
เวลาเพิ่นอยากเข้าอิหยังเพิ่นก็สิเว้าแล้วบ่นี่
อืม
หิวข้าวอยากกินข้าวสิ
ไอ้นาง
หึ
เพิ่นเว้า
แม่เอาให้กิน
มาจากตะบอ
แม่ให้กินจึงกิน
ไม่ดัง
อือ
ถ้าบ่ให้กินน่ะคือบ่ได้ถามเลย
ก็เวลา
ฮะ
อื
บ่ถาม
แม่ดอก
ม
บ่ถามแล้ว
เพราะมันเคิน
บ่
อันตาตะโบ
อันนี้ อันนี้ก็คืออาการเริ่มไข้แน่เนาะ
นั่งเตเตโด
แต่แต่ก่อนน่ะหนักกว่านี้บ่แม่
เออแต่ก่อนนั่นนะมันแล่นเด้
แอบกีออยเรียบลนกับใจดอนอัน
อ
แล่น
ไป
า
บอลนะดอกกีออน
แล่นไปนำผู้
โอ้
นี่แหละนี่ล้มหัวปิกหัวนั่น
ข้าปันบาหนู ถ้าได้ดังเธอกินหลับอันนะ
ไปอยู่ที่
ไปทั่วที่
คะเนาะ
อา
ย่างจนฮอดบนชวนมันเขาผู้
ก็มันตาตะโบ
อืม
อืม
ปา
ถ้าว่าไปกลางค่ำกลางคืนนี่บ่เห็นนี่บ่ไปเลยเนาะ
แต่หมดอะไรเงี้ยดอกอะไรก็ตั้งกินแล้ว
กลางคืนก็ไปมือพ้นตกพะดังเมียบเมียบน่ะ
ไม่กินนักตัว
แล่นไปนำ
อืม
เออ
อืม
พอดังบ่ยานให้ได้หักน้ำเลยลูก
อา
จะบ่นำเฮ็ดอะไรอันนี้
อืม
บ่ได้ไปมันแบบว่ามันว่ามันไปอยู่ตามเหือนนี่ แต่เพิ่นใช้โชว์นี่เด้
อืม
อืม
บัดนี้ปลดออกแล้วสู่เนาะเพิ่นบ่ไปเพิ่นบ่แล่นแล้วบัดนี้เนาะ
ปลดแล้ว บ่ได้แล่นแบบว่าย่างตามนี่จูงไว้ก็มันอยู่แบบนี้ฮะ
บ่ได้แล้วยังเว้า เว้าแบบนี้
อืม
มีแต่เว้าอันนี้เนาะ
เออ
เว้า
เฮาดึงไปตำไห้นานี่ก็เฮาจะเอาผักหญ้าก็ไปน้
ต้องเอาไปนำเนาะ
อืม
ำเออไปได้ ตอนนั้นหันแล้นแล้วตอนนั้น
อา
หักเว้านี่ยังเว้านี่แหละบ่หยุด
บ่หยุดเนาะ
อืม
เออ
อ๋อ เรื่องแล่นเรื่องไปนี่หยุดแล้วเนาะ
ยังแต่เรื่องเว้าบัดเนาะ
อืม
มีแต่เว้า
เรื่องเว้ากับ
เว้าหลายไปผู้เดียวเนาะยัง
มันบ่จักนะตั้งสติบ่ได้อือตั้งบ่ได้
อืม
มันเว้าไปผู้เดียวนะ
เพิ่นไปหาทั้งอันหมออันทั้งคลินิกหรือว่าอันนี้เพิ่นก็สิเว้าอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืมยังบ่ได้ไปคลินิกนะลูกยังไปเช็กไปยังยังบ่ได้ไป
ไปกวดไปหยังไปนั่นเบิ่งให้เพิ่นก็ ยังบ่ได้ไปติ
ฮะยังบ่ได้ไป
ยัง
อืม
เท่าแต่ไปหมอพื้นเมือง
แต่ว่าหมอพื้นเมืองหมอลาวเรานี่ไปมาเบิดแล้ว
ไปแล้วน้องคำแฮดน้องคำแฮดในช่องล้านห้า
อ่า เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ยังยังยังบ่เซาเนาะ
เออ ดงเมืองอือ
อืม
แล้วมื้อนี้
อืม เนาะ
หมอเวียงทองนี่อีก
แต่นานานำกันพี่น้องรู้ว่าเป็นแนวใด
แม่น
หมอเวียงทอง หมอดงเห็น หมอพื้นเมืองค่ะ
อืม
บ้านปะไล
อืม
ทั่วหมดเลยได้
อืม
การปัจจุบันเราก็ตั้งดีเขามาเกาะเลย
อืม
จนลูกแม่หันบ่มีหยังเดี๋ยวนี้หัน
การจะมาแก้
งัวก็บ่มีควายก็บ่มีบัดนี้
ปัจจุบันมันก็ลือ
อืม
การเกาะวีมาลีกระดังมาลีกับปัจจุบันมันก็
ก็อยากได้ลูกนี่จักสิเฮ็ดแนวใด
อืม
เมื่อกี้เกาะตรงนี้ดัง
ก็คือ
เนี่ยผู้เดียวเนาะจะฮุบ
ตั้งใจ
คนผู้เดียวเนาะ
อะไร
คันหลายคนก็บ่เว้าผู้เดียวนี่ลูกแม่ก็ผู้เดียวนี่
มัดใจ
อืม
ลูกก็ผู้เดียวบัด
มันใจเลยเดือนมันใจคือเดือนกันนกจูโจ้โจ้กัน ตอนดังเนี่ยพวกอะไรนักโชว์โชว์โชว์
คือว่าจั่งใดเนาะ
อืมแค่นั้นได้
การตัดเต็ม
หมอมาหมอมาเป่าก็คือเก่าเนาะก็
เลย
ละวันกันดัง
หลุดหลุดหน่อยหนึ่ง
ลุด
อือ
ไม่ได้ไปจัดเชิญ
น้อยนึง
ลุดน้อย
เจอกิน
เพราะมื้อเฮามามื้อนั้นน่ะถือว่ายังนั่นอีหลีน่ะมื้อนั้นยังใส่สูใส่หยังอยู่
อ่า
อืมใช่โช
เออมื้อนั้นค่ะ
หากระปดวานนี่เพิ่นโทร
อืม
อืม
มา แต่ว่าหมอก็บ่ได้
อันนี้นะ
ใช้โซ่ใช้โซ่นั่นเลยบ่น่ะ
มาดอกโทรหาซื่อๆ
เออนั่นแหละ
โจ้ตอนนั้นบ่
เออใกล้ตีนมีตู้นั่นบ่
เออดึงขาดปุดโชว์ใหม่ฮะ
อะไร นั่ง
ขาดเลย
ขาดเลยแล้วก็เอาไป
แล้ว
อันนี้
ทิ่ม
มันมัน
อ๋อ
มันฮะ
กล้าเลย
โซ่เลยพี่น้อง
เออ
มันกล้า
ตึกโซ่
อันนี้
โซ่ลาบแกงไว้นี่
ขาดเลย อ๋อ
บ้า
ลูกแฮใหม่ๆอันนี้เอามาแต่เฮือน
ขาด
บ้าลีเป็นมาลีฮันเป็น
มันดึงขาดปุด บักเช้าว่า
มันมากล้าบอก
ข้อยก็ยังดึงบ่ขาดมันว่าช่างว่าขาดมันว่า
เนาะ
อา
เป็นบ้าจะแม่เป็นบ้าแบบนั้นแหละแบบจะแม่มันกดนั้นมัน
อ่า
ไปเพิ่นเว้าผู้เดียว
ตัวจะแม่มันกดออกมาอันนั้นก็ตัว
เป็นว่าอย่าง
เดือนออกมา <laughs> ได้เดือนตัวเจอแบกไปนะ <laughs> เจอแบกไปฮะ
มีฮอดเจ้าพ่อเจ้าแม่บาดนี้เนาะ
โอ้เลยกูเป็นบ้า
เออ
เออ
โอ้
สมาธิเลยคุณบ่ตัก
ทางเป็น
ที่ลำลอย
บ่อยาก
โอ้
แม่ก็บ่ฮู้จัก
ทาง
ฮับเวลาเขาเอาคืนแล้ว
ซ้ำ จุดเกมอ่ะ
คือ
โอ้ทำไมเอาปากปาก
คือเพิ่นเว้านี่ทั้งทั้งแม่นี่ฮู้ฮู้อยู่บ่เพิ่นเว้าหยัง
โอ้
โอ้จุดหลับแล้ว
ฮู้บ่
เจ้าแม่มรกตมันว่าพอดี
นี่ตะปากตะปากมัน
เจ้าแม่มรกต
มันว่าอืมเจ้าแม่มรกต
จุ้ยมาปากคน
ว้าบอกเลขนะจากมื้อนี้ <laughs>
ลองถามมึงดูว่าเว้ย
เออลองถาม
เออเลขเลขออกหยังมื้อนี้ติ
แค่ดีพ่นจะมามาลอย
เออมันเว้า
อืม
แล้ว
พอดีมันว่า
ไปที่
มันก็เป็นแบบนั้นมันก็มันชอบแค่นี้
คิดดีพุ่น
เออ
มันเว้าเว้าไป
อืม
ดีก็
ทั่วที่เลย
ที่ดีเพิ่นยังบอกบ่
อะไรมันก็ไปก็นะ
อืม
เออ <chuckles>
เราไปชมวัวโจชมาลีมันก็เอาชมแค่ดี
มาตามที่มามื้อนั้นน่ะสิเลือกบัตรชวนเมืองคนก็
มันก็ให้ฮัก
อืมบัดชวนเมื่อ
ชวนเมืองคน
อื
เออ
บัดบ่ฮู้เมื่อก็บ่เมื่อนี่
ม
บัตรเมืองคนก็เว้าธรรมดา
มันเว้า
แต่ว่าเราเว้าของเพิ่นเนาะเพิ่นบ่
บอก
เว้าความมันเด้
บ่ได้เว้าลาวว่าคือเฮาบ่
นี่ค่ะพาไป
บ่บ่
บ่เว้าเนาะ
มันบ่
บัตร
กล้า
จักมันสิเว้า
อันเชื่อมาความคนเฮาก็เว้าภาษาลาวให้ได้ว่าซั่น
มันมากล้าบอก
เออ
เพราะแล้วก็คนอยู่นี้เนาะเว้าภาษาน้ำบ้านแน่แต่ก็
พาไปจมไว้ช่วย
พาเพิ่นไปหาหมอ
ซับปนกันไปนั่นแหละ
จะไม่
แม่นชาท้องถิ่นแหน่เนาะ
พาเพิ่นไปหาหมอแบบประ
อืม
โอ้มันกล้าบอก
ประสาทนะ
แม่น
อ่าเกี่ยวกับประสาทนำพร้อม
อืม
อืม
กับชาติลาดชื่อเป็นบ้าชื่อบดี
น่าบ่
อันนี้
สัตว์ร้อนแล้ว
เออประชาติลาดนั่นแหละมันงงอ่ะ
เออ
อ่า
อ่าเลย
อาภาษาร้อนเหรอวะ
แบบภาษาพาเว้าพาหยังเนาะ
ป้ากูมาลีให้เขาใช่ไหม
อ่า
อย่าบาด
มรกตลัน
ชะตบชะตบชะตบ
เจ้าแม่มรกตเจ้าแม่มรกตอยู่ไสเจ้าแม่มรกตนะฮะ
เออเอ้ยมันเอง เอ้ยมันเองในตามตำนาน
เอื้อยเอื้อยไผ
เอ้ยพ่อแม่นำกัน
เอื้อยพ่อแม่นำกัน
เออ
เออตามตำนาน
ครับผม
ตามตำนาน
ตามตำนาน
อืม
เอ้ยพ่อแม่นำกัน
ถามให้บ่เวียด
เออ
เอาถามๆบ่เวียดเจ้า
แค่ว่าตามตำนานเฉย
ทำลายข่อยก็ย้านกันเนาะ
บ่
โอ้ยลูก
ๆต้องมีนะ
<laughs> ป้าแล้วโดดคุบบ่ทันเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เต้าหลานเคยเธอนี่เจ้าน่ะเออ
เออ
บ่ตีดอก
เออ
ถามเบิ่งเราก็บ่เฮ็ดหยังดอก
มันดูแล้วตามตำนาน
อืมบ่เฮ็ดหยังดอก
อืม
อืม
แค่แอปฉันใช่ซื้อแบบพ่อแม่แบบนั้นมาลีมันเป็นแฟนกับน้องนนท์เออแบบนั้นแล้วแบบกูมี
อืม
อืม
นี่
อืม
เห็นเปรียบเทียบสิกูมีเห็นมันไกลคือกูมี
อืม
กูมีก็เป็นเจ้ามาแล้วมันไกลคือกูมาลีอันนี้เธอชับมันเองเธอชับแบบนั้น
อืม
บ้านมีเอาของมัน
อ่า
อืม
ผู้ฮอดผัวโทรศัพท์บัดนี้
เอากระหูคือกันแล้ว
คอยเว้าคอยเว้าน่ะลูกคอยเว้า
เอากล้วยเน่าตัดดองดอง
น่าตีแม่อีกเด้อ
เออ
บ่ตีมาลูก
เออ
โอ้
ก็นุ่มๆเป็นจะแม่มกดตามตำนานแค่
คนว่า
บ่คือเราน่ะเราสิบ่ฮู้หรอกว่า
ทูใจซื้อไปบวชมาเลยนะกี ตามตำนานนะกี
แม่นะเราก็คือสิ
อืม
อ่า
แค่ทูใจ
บ่เห็นทางแม่เลยจ้าบ่ขึ้น
เออบ่เห็นแล้วบ่เห็นแล้ว
บ่เห็นดอกอืม
เลย
อ่า
แค่ทูใจแค่ตามตำนาน
อืม
เราก็เว้าไป
บ่บ่บ่มีฮอดสติผู้นั้นเนาะ
คือตะวัน
บ่มีบ่มี
อ่า
เนียมตาม
สติ
อืม
ตำนานเลย
บ่มีดอก
บ่จักว่าเฮ็ด
ตามตำนาน
อันดังถูกมาลีที่ดัก
จั่งนะพี่น้องเอ้ย
อ่า
นุ่นนุ่นกี่ปันจะแม่มันก่อนท่อมปันกาดดู
แม่มรกต
ปันการนี่ทรมานเบอันดีปันการทรมาน
อืม อืม
เออเพิ่น
มันว่าไปทุกที่
เบอันดีปันการทรมาน
ฮู้ ฮู้เบิด
ว่า
เอา
ฮู้เบิ
ทุกที่
วัดคนมาหันเท่านั้นมา
ดบ้านนี่ อ่า
น่ากระดังเบอันดีปันการ
เออ
อืม
มันว่าไปทุกที่
อันดอนปันนักปันนกชุงหัวโจชงอะไร
ตั้งสติบ่ได้เลย
เออมันตั้งจิติเห็นอะไรมัน
จื้ออยู่เนาะ
นี่มันการ
เจอ
จื้อจื้อ
ทวีตา
ชื่อหักว่า
คนนะจื้อ
ตะเนิน
อยากเว้าก็มันบ่ถูก
อืม
อันนี้หันมันเห็นชาววันนะนี่คันเห็นชาววันก็มัน
การพาแขกละละมานคือ
จำหน้าได้มันเว้าแล้วแหละวัน
อืม
อันนี้จักมันไผๆมันเว้าบ่ได้
เขาปะไทยคลิปอะไรจุดไทยกับเต
เบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
คันเห็นวันมันเว้าแล้ว
มันดังชื่อตาตะบอกอเดือนกันตาตะบอกได้ไทยคลิป
สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย
สวรรค์กับนางเอกเว้าเบียดแหน่เนาะ
อะไร
อืม
ตาตะบอกดังกีเขาคือไก่ตะบอก
เว้าบ่จัก จักความเว้าน่ะเว้าตรงๆโลดเนาะ
โอ้เป็นเคย
อันนี้นางไปเดินแนวก็ชาวมันจะ
บ้านเพิ่นยังบ่จักเว้าเวียด
มีเดือนเขาเจ้าจันทร์ก็น่า
เคยบ้านเพิ่นอยู่เคยก็มาเฮ็ดให้นาละข้าวแล้วก็เมื่อเนาะมันว่าสิมาอยู่ประจำ
รัก เขาจะเรียกว่าลิง
ก็บ่จักแล้วเนาะ
อ่า
เออ
เป็นบางคำเนาะ
เว้า
ไก่ก็ลี
อืม
เป็นบางคำบางค่ราว
ฮู้อยู ซ้ำเด็กซ้ำน้อยแหละแต่ว่าให้
ไปดังนั้นขึ้นหัดเดือดชวันลงมาเลย
รายละเอียดก็บ่เป็นแล้วเนาะ
อืม
<laughs>
บอลหูบอลมาหูเลยเนาะ
มันว่าไปทุกที่พอดีมันว่าขึ้นฮอดยอดชวันจัง
อืม
อ
ล่ะบ่
อันยอดชวันอยู่
า ผู้
นั่นแหละ
อืม
ฮอดสวรรค์พู้
เออยอดชวันมัน
ฮอดสวรรค์
อืม
มันว่าทุกที่เฮาเก็บบ่ได้
อันเขาวันอันนั่งเรา
อืม
อืม
เขาวันดีอันพึกหนึ่งเขาอันที่เป็นจะแม่นาคีปันมังกรเต
อ่า
เออมีจะมีนาคีอีกบัดนี้
มันบ่แม่นเจ้าแม่นาคีมันน่ะ
บ่แม่นนาคี
ปันมังกรเต
เอาคอยเว้าได้ลูก
อ่า
คอยเว้า
ปันมังกรเตตากาดา
เว้า
บ่แม่นนาคีบ่เว้ากี้นี่
อืม
แม่น
ว่ามึงมีพนัก
เจ้าแม่นาคี
ปลาแดงนางไอพุ่นเด้เนาะ
พอดีมันว่าเจ้าแม่ยอดชวันเฮาบ่จักแล้วเว้า
เออมีแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่มีแต่
แต่จุดสังเกตนั่นตอนที่เป็นลีลอได้ใช่ไหมครับ
จุด
ตอนที่เป็น
อืม
จุดเริ่มต้นเนาะ
มันว่าเจ็บท้อง
ก่อนที่เป็นลีลอนะ
เออมันว่าเจ็บท้อง
ว่าเจ็บท้องหรือเป็นเลยบ่หรือว่า
มือเพิ่นข้าวบนมีเขาเฮ็ดนอนนี่แล้วเขามือนั้นนอน
มือ อันนี้ มันมาแต่หาเห็ด
มา
อืม
อา
ใช้ลูก
เออ
มาแต่หาเห็ดแหละ
นอนเจ็บท้องแล้วบอก
พอเลยถามแม่เฒ่านี่แกว่าขายบ่เห็ดน่ะ
อืม อ่า
บ่จักว่าเพิ่นสิกินมันว่าเพิ่
นอนเป็นอะไร
อืม
อ่า
นสิกินข่อยขึ้นมาเบิ่ง
อืม
โดย
กินพร้อมให้พร้อม
อ่า
อืม
อ่ะมึงเป็นเป็นหยังนาง
วันสลัน
ข่อยเจ็บท้องเออ
เป็นไอ้น้อง
ข่อยอยากไปเป่ามันว่า
อืมเอ
เออลาวนั่นบ่เว้าน่ะ
เออข่อยอยากไป
อก่อน
เว้ยโอ้ย
ก่อนสิเป็น
อืมข่อยอยากไป
อ่า
ไก่น้องอ่ะ
เป่าไปเป่าพอเลี้ยงข่อยบ่ได้ไปเฮิงแล้ว
นอกตัวโจย
อ่าจุดเริ่มต้นเนาะนี่เนาะ
อืม เตะ
เออแล้วเริ่มต้นเป็น
โดย
เออ
อาสติ
แล้วนี่ข่อยว่าไปกันนะบ่าวเด้อบ่ข่อยบ่มีพ่อมันว่า
เพชรเขาโอ้
อืม
อืม
คันพ่อข่อยอยู่พ่อข่อยชวนไปแล้ว
อืม
เออพ่อเจ้าบ่อยู่ก็ชวนนะบ่าวไป
ตัว
อืม
ข่อยบ่มีเงินเออบ่มีเงินก็ยาว่ะ
ไม่ได้มา
ไปโลดไปกันนะบ่าว
มามา
เออ
แต่กี้เด้พ่อเจ้าอยู่ยังนะบ่าวพาไปเหรอว่ะ
ตัวอยากชวน โอ้ยสบายออกไป
อืม
พ่อเจ้าก็บ่ได้ชวนไปดอกพ่อเจ้าบ่เป็นคุยรถรถข่อยว่า
อืม
บัดแล้วมันว่า
เพื่อนทราบเพิ่นก็เฮ็ดอันนั้นไว้
เจ้าอย่าเว้าเจ้าอย่าประนามข่อยมันว่า
มี โครงราคาเพิ่นอ้อมไว้
มันเว้าค่ะ
เออ
เจ้าอย่าประนามข่อย
ตัดตะบวนเจอแล้วปันจะไม่ละ
แต่
บัดแล้วข่อยว่า บัดแล้วมันว่า
ปันมันมีตามงาน
คันว่ามีเงินนี่เช้าแล้วเจ็บท้องมันว่าข่อย
โอ้
อืม
จกเงินให้ชาวพันอ่ะ
มีแต่ จะชอบอาจ้ะ
มันก็แล่นเข้าไปในบ้านว่ะ
มันตะบนเอ
ซื้อขนมไข่ก้อนนึงไปกินกับข้าวมันว่า
อืม
ถ้าทำเป็นแบบ
อื
เออ
ม
โอ้
ชื่อหมี่เนี่ยจักได้กินจักบ่ได้กินวันนี้มันไล่
ตะบนเอเจอตะตะกี้
แม่มาอยู่
ข่อยเลยบอกแม่มัน
อืม
กินเนาะ
ข่อยลูกเจ้าไล่เด้อนางเจ้าอย่าว่าดังเด้อบ่เลยตอนแรกมาบ่ได้อยู่นึงบัดนี้ป้าโธ่เก็บบ่ได้เลย
เออ
เอาอีกบ่
อ่ะ
เอาอีกบ่
ไปใช้เจอปันแน่
เออ
ตาเตงแน่
อิ่มแล้วมันน่ะ
มาผ่าช็อต
อิ่มแล้วบ่
เออ
อันปะได
เออ
ไปใช้เจออิ่มแล้ว
ปันนังกี
คือเพิ่นอยากกินน้ำน่ะเพิ่นบอกอยู่เนาะ
เออ
อืม
อัมปันนักสองบัวตัวชังตัดไอ้
พอแล้วก็ก่อนสิเป็นสิได้แม่นไปหาเห็ด
อืมไป
ไปหาเห็ดมาแล้วว่า
อืม
ผ่าช็อต
เจ็บท้อง
เออมาถ้าเฮ็ดมาเลยว่าเจ็บท้อง
เตงแน่ ดิฉันพูด
อืม
เจ็บท้องอะไรบัดนี้ ตอนแรงค่ำมาเลยกับบัดนี้มันเว้าติบัดนี้
อืม
ลายแล้วบัดนี้
อืม
อืม
อันไปน่ะอันไออันไอ้นองร่างกาย
ลายมันเว้าผู้นั้นเว้าผู้นี้บัดนี้มันว่าอีลอนั่นผูกคอตายเดี๋ยวนี้
เมื่อลีกระตากระตามอันดังเรากูมาลีจริงใจตะจะทำไมทำไมปมตัวปะนาน
คอยไปแก้มันซะก่อนคอย
อืม
ก็มีแต่ดังอาคี
สงสารมันมันว่า
อืม
นาคาจะปันไอชีเขียวเว้ย
อืม บัดนี้มันก็เว้าแนวใหม่อีก
อ๋อไอชีเขียวตะกี้
แต่ละมื้อมันเปลี่ยน
อืม
ทายไอตี
แต่ว่าบัดไปเบิ่งมุดเบิ่งหมอน่ะบ่มีที่บ่อนป่าหาเห็ดน่ะมีแต่ว่าอยู่นำห้องใกล้เรือนนี้
ไอตั้งที ตัวไม่ได้เออ
อืมว่าห้องอันนี้แต่ว่าพี่ไม่ให้ชักก็ไปแก้แล้ว
เออ
ไปมัวมัน
อืม
อืมไปแก้แล้ว
เลยดังไปกวายที่มัน
ก็ยังแล่นคือเก่าแล้วลูกเอ้ย
เรียนมันเรา
อืม
อืมแต่ก็หมอเวียงท้องมายังบ่ได้แล่นนี่มันก็
โอ้ย
อืม
ย่างตามเฮือนนี่แหละบ่ได้อยู่บ่ได้เช่า
เออ
กลางคืนมาบัดมันโวยวายก็มันโวยวาย
อืม
ตีมันแม่ไปแล้ว
อันที่ดักนะเอ้ยมันใจจึงมียกนับงาน ก็พาไปชอนไปก็พาชอนไปเบิ่งเลย
อืม
ว่าครับ <coughs> ผู้เป็นแม่นี่ก็
ก็เอ็นโจยอันประชักทะปูไปเอ็นโจ
อ้างแบบแล้วเนาะนอนก็ยากกันแล้ว
โอ้อกแล้วเนาะผู้เดียว
อ่าผู้เดียวนอนก็ยากจัก
ผู้เดียวเว้าเนี่ยเบิ่งเข้าก็
สมมุติ
ที
ชุกแล้วบาดนี้
ว่าเฮาเมื่อนี่เฮาก็
อ่า
อืม
เมื่อเฮือนเฮามันก็นอนอยู่ผู้เดียวกับลูก
เนาะพี่น้อง
อันนี้เปิดอ้อย
นี่แหละ
อืม
วันดีดักอ้อยวัน
ลำบากแล้ว
อยู่ผู้เดียว
ดีนักปวดตัวชมัน
คันมีผัวจ้ะก็ใครแน่
ก็มีนี่อันดังเปิดเยอะ
กินบ่แซ่บนอนบ่หลับคือว่านะระวังลูกนี่แหละเนาะ
เออ บ่ได้กินฮอดข้าวพุ่นแล้ว
เจาะจะแลกัน
อ่า
อืม
เจอ เจาะกันไม่ดีเออ ได้ไปจ้างชุดแบบคือเออจะเป็นกู
จักสาเหตุพี่น้องเนาะ
อืม
จะจะมา นั่งเจอ
แต่บอกไปผู้เดียวแล้วเนี่ย
พาดังเจอตาแม่พาให้ตาแม่ให้
เว้าผู้เดียว
พาดังกำลับก็ไม่เจอตาตะบอ
บ่คันว่าเว้าผู้เดียวก็อันนี้ใครอยู่เนาะ
ไปสั่งทางพูดตะพูดปัญจแม่
เว้าแล้วก็แบบ อยากคือสาวใบบัดตอนเรากินยาบ่ทัน
ตาเจอ
แม่นๆ
อือ
แบบคล้ายๆกับสาวใบนี่แหละ
โอ้มีปัญจแม่ข้าปัญจพอ
อาการเดียวกันแหละคันนั้นก็เนาะ
เราก็ เราบ่ได้กินยาแบบ
ตาตะบออันออนประ
คือทั้งแพทย์ทั้งหมอเนาะ
เอาอย่าง
อืม
แม่น
ตกหาลอย
อ่าที่ว่า
ยาทั้งแพทย์ทั้งหมอกินนั่นต่อเนื่องกันอยู่บ่
โอ้ยกูมีวันนักจังเลยเจอจังเลย
เดี๋ยวเบิดแล้วบ่จักบ่
ยาหัน
แม่น
ถ้าเก้าห้าร้อยได้ตามตัวนาน
หาก็ไปซื้อหวานนี่
ไปซื้อวันนึง
คืนนี้ค่ะต่อห้าร้อยเจอเลย
อืม
ไปกวดแต่
ออนช่วย
อืม
แต่บิดน่ะไปกวดนั่นว่า
เนี่ยตัวเอช่วยเด้อ
ยังเลือดขาวขึ้นสูงว่าบ่
เนี่ยตีมินตะชันชวัด
แล้วเพิ่นวางยา
อืม
เนี่ยตีมินจะมานาคีบอ
ให้
อืม
วางยาให้แล้วก็
เนี่ยคือตะวันโจนะกา
ไปหาปัวนี่แหละ
อันนั้นเจอมีเป็นนักสอง
อืม
แบบว่ากินก็
วัวเจอจังเลย
กินพออันนั้นเด้
เพิ่งชดได้ตามตัวนานโอ
กินแล้วก็มันนอนบัด้นี้
อะไรดังคมลับคมเลย
อืม
ลุกมามันเอาต่ออีก
โอ้
อืมมันเอาต่ออีก
อืม
ยก็ยังตาอันเจอ
อืม
ก็ยังปันจะแม่ดังมาดังเป็นไปได้ตั้งไงตา
มันจะเป็นเจ้าแม่มันว่ามันจะเฮ็ดแล้ว
อืม
ก็เลยปั้นเลยเบิร์มเลยตาก่อนเจ้าอะไรดังประเดี๋ยวอะไรยังยัดบอล อันจงใจเปรียบเทียบ มาลีก็ดัง
ผู้เป็นแม่จนเมื่อยไป
มาเลยแซมตา
นอนแล้วบ่
จักทางชีเว้า
นอนแล้ว เมื่อยเว้าเลย
เนาะ
เออเว้าเว้าอยู่นอนก็นอนเว้า
เว้าเบิดมื้อเลยบ่หรือว่าไง
ก็ยนับจูจู
หมดมือ
อันนี้แล้วอยู่ในเฮือนเนาะ
จูเลยจู
ตอนนั้นปบ
แต่เก่าผู้
ตาคน
แต่เขาเล่นไล่หาเนาะ
แลนไป
ตั้งขนาดนี่ลูกเอ
ยันรถ
ไล่หาเลย้คอยก็
เลือกได้งานนั่นแหละ
ย
นำพุ่นเห็นหุ่ง
แม่เฒ่านี่นำ
ยันโหดจุย
ล่มพิษล่มพาด
อืม
อันนี้นั่นแต่เพิ่นใช้โชว์นี่มันบ่ได้ไป
แซมสบาย การนั่งเรียกมีที่การโด
ทางมันเว้า จึงเว้นมันมือนะ
ต้องเป็นใจทานประการวัดกันชุดของแม่ห้องพระเจ้าเนอะไอ้วะ
บ่ได้พักนะตา
ขององไม่คือพระเนอะไอ้วันเรือของพระเธอได้บนดิ
แต่ก่อนใส่โซ่ไว้พี่น้องเนาะอ่า
กับพาตะปรองสิพาตะจิกเลยเจ้าน้ำ
ใช้โชว์
ลามโซ่ไว้
พา เต้
ลงมานอนอยู่เตียงนี้เนาะ
เยซู
นอน
ลงมานอนอยู่
ฮ้อนเลยลง
ในเตียงอันนี้แหละ
เตียงนี้
มานอน
ลูกเอ้ยบ่มีบ่นอน
อืม
นอนพุ่นบ่มีพัดลมมาลงมาฮ้อน จูงกันลง
อันเบนดัง
อื
นอนในเตียง
ตายกระดัง
ม
อันเนี้ย
อืม
คงไม่ดีไปอันตาต่างก่อนกัน
เตียงกับเตียงแม่กะไม้
ทั้ง
เสียงแม่ก็มา
ทำเอากระปัจจุ
เออเตียงแม่กะไม้
ทั้งแม่ทั้งหยังครับเพิ่นก็สุดปัญญาแต่สิเฮ็ดไปเนาะ
เออกันพาเถอะ
อ่า
อืม
เออ
พา
บ่จัก
ทางใดก็
ตะเกียบ
แนวสิเฮ็ด
ไปแล้วเนาะ
คอนที่ปัจจุบันที่
เลย
ทั้งหมอทั้งหยังนั่นก็พี่น้องแต่ว่าน้องเพิ่นยังเว้าคือเก่า
เออ กำลังคงมี ไอ้กูดมันจะชักจะกูด
อายุประมาณสิบสี่ปี
แต่ว่าแล่นนี่
กูดจริงดีรับ
แล่นนี่เซาแล่นแล้วเพิ่น
เธอกูด
อายุเพิ่นก็สิบสิบสี่ปีบ่
ไอ้อ่อนได้ก่อนเจ้าจิตแต่
สิบสี่
สิบสี่
ตะกอนที่ต้องชาติ
ชื่อหยังน้องเพิ่นน่ะ
สี่ปี
บ่
ตรงนี้
เพิ่นเพิ่นเปลี่ยน
น้อง
ไอ้ยอม
อันนี้หมอ
ตอนทัน
เลยอ่ะ
เปลี่ยนชื่อนั่นนาง
ไอ้ยอมมาได้นะเชื่อเนี่ย
นักข่าว ยังนักข่าวยังเขามาเพิ่นเปลี่ยนนักข่าวยาง
ข้าวยาง
นางข้าวยาง
นางขาวยา
อืมตอนนั้นนางกองมีดีนี่เพิ่นว่าให้ดีแล้วเพิ่นเปลี่ยนให้นางข้าวยาง
เออ เออเปลี่ยนผู้ใหม่แล้วเนาะ
อืมเป็นชื่อตอน
อืม
ขาวย
อืม
อันดังเขาลำพา
า
อืม
เยอะ
ข้าวยาง
ประเด็นคือเปิดกะลำผ้าผ้าปันพา
นางข้าวยาง
ขาวยา
นาทีอืมปันจะพอนาที เอาประชักทะกุด
หนักขนาดเป็น
ทะกุดปันจะแบงก่อน
อื ม
เบนประชักกระเร่
มันพยายาม
คนยังบ่ทันได้ไปลิ้นไปหัวเนาะกันว่า
ทำประชักทะกุด ประเด็น
บ่ได้ไปไส
เออแบบว่าไปลิ้นชุมแซวนำหมู่ก็ยังสิคิดอีกแบบหนึ่งเนาะ
ประเด็นตะ
เออ
อืมว่ากินกระสอบ
ประเด็น
สี่โมงห้า
กระท่อม
อืม
โมงมาชวนเขามาแต่ให้แต่นาแล้วเขาหัวควันอู้ช่องไม่ลูกเขาขึ้นไปนอนแล้ว
เอาไปได้เจ้าของไปอินดัง ไปจะพอ
อืม
ยานยังว่า
อืม
อืม
มี
ไอ้จังเกตา
ก็ขึ้นไปนอนกินข้าวเอ็มเอ็มก็
ประเทศตาแบบกี้เอ้ยพาตัว
ขึ้นไปกินอยู่เฮือนแล้ว สี่โมง
หรือปะจะทะกุดทะกุดปัจจุบันก่อนแบบกี้
อืม
ขนาดบุญในบ้าน
ประเทศอะไรตา
วางแล้วนี่ก็
โซ่มันผูกไว้
มันไม่ได้ลง
เอาเจ เอ้ยยังกี่อ่อน
สูงเนาะ
อะไรตะเตะห้องกูมีเจ้าชอบเตะอันดังโต
ถ้าความเว้าได้ถามหลายบัดตีแน่
อันการมันดีตังตอนมีเจ้า
แม่นเนาะ
เตะ อันการเจ้าเราเตะสีแดงปัจจิโก
ติบเข่าก็ติบเข่าเฮียนกันลูกเอ้ย
คงมีที่ลำงาน
อืม
บ่มีเงินบ่มีคำซื้อ
คงมีที่ลำงานหนึ่งเลย ดังที่ออดแกชวนเราเตะ
ใส่ไปเนี่ยใส่
บ้าคงมี
มัน
ตาม
ที่ลำ
โง่เมื่อยแล้วมัน
นี่
งานเลย
อยากเว้า
นะ
บ่จักดอก
ไปอันนี้นั่งการกับ
บ่จัก มันเว้าผู้เดียวมัน
อืม
ลูกก็ลูกผู้เดียวก็เพี้ยนใส่ซ้ำ
ไม่ได้คงมีฮาโตพันลา เลือกคาโตฮาลอยอะไรเจ๊
บัดบัดอยากเป็นเนาะว่าได้ก็ได้ฮอดยานฮอดข้าวไผมัน
อืม
แต่ยูปะ
แหละ
เออ
อะไร kembali kembali kita
บ่แต่ว่า บัดไปเบิ่งเขาว่ามีแต่น้ำห้องนี่ที่บ่อนหาเห็ดหาหอนว่าบ่ได้มี
นี่หาเห็ดกันในห้องนี่ลูกหั่นน่ะ
มันนี่ เออ
อื
บอนนั้นนี่บอนดินขาวๆนี่มัน
ม
มาได้บ่ตาอี
หากันเลยมันบ่ได้ไปไกลหรอกนี่
ยังมันบ่ตา
เป็นห้องบ่แม่นห้วยบ่ห้องเนาะ
อันนี้ทางชีวิตเลยบัดนี้มันเป็นห้องนี่
โอ้ยพุ่นหวยนี่เฮาออกมาแต่บ้านนี่ค่ะ
เออ
ตะกี้คุณทางนี่คุณทางไปหาพิงซ่า
เป็นทางเก่าเนาะทางเก่าเนาะ
เต้นเยอะ
ขึ้นไปโคกบ่ได้
โจปันจะมานาที
ทางเก่าบัดนี้มันเป็นห้วยบัดนี้ ตะกี้ทาง
มานาที
คนตายคนยังก็
อืม
รวม
ถือไว้นี่คุณทางเลย
อืม
บัดนี้มันเป็นห้วยบัดนี้
มั่นใจ
อืม
มีมั่นใจจะ
แต่ว่าหมอเป่าน่ะไปจักหมอได้เอาหมอมาเป่าน่ะ
ถ้าเอาชุบตรงมีเยอะถ้าจะบอก
หมอเป่านะ น้องคำแพทย์
พี่น้อง
บัดแต่แต่ละหมอน่ะเว้าคือกันบ่
สิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง พิจารณานำกันเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่เผยก็
ปลาไหลนี่ซองบ้านปลาไหลนี่
เออในห้อง
บ้านอืม
ไปจะพอนาทีในตาคุณ
กันนี่บ่หรือว่าแบบใดนะ
ว่าพี่ว่ะ
ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้
อันมันจะมานาทีเลยจะมามันก็
อสบายดีเด้อเนาะสบายดี
จะพอ ต้องแค้นนึงดิ
แล้วบัดนี้
ทำเงินพา
ไปหันก็ว่าพี่
อืม
ไปดงเมืองก็ว่าพี่
แก้วพาจีชุนพาจุพอปันจะมา
อืม
เออข้ามอันนอกตาราง
เขาเอา เอาปลาใหญ่ว่ะ
อืม
ไปดงเห็นน่ะเพิ่นว่าพี่ไม่ครับ
อืม
ก็แก้มันน่ะเด้
งานเยอะ
เทื่อก็ไปซอกเบิ่งหลายทางเนาะซอกเบิ่งหลายทางอยู่กับเบิ่งกับผีคือเก่า
อืม
ปานปัดอบ
แล้วหมอเวียงทองนี่ก็
บัด
เพิ่นว่าพี่แน่ๆนี่เพิ่นว่า
เด้
อืม
พี่เงือกพี่งูเพิ่นว่า
ฮะ
ก็ว่าดินเฮือนนี่
หลายหมอก็หลายเว้าเนาะ
แม่น
กับดินเฮือนนี่มันฮ้อนเพิ่นว่ามีพายเพิ่นว่าอยู่
มัน เอ
อืม
ล่าง มันฮ้อนเพิ่นว่า
อ
แล้วเพิ่นว่าย้ายเด้อเพิ่นว่า
ไอ้เขา
เพิ่นให้ย้ายเรือน
เออ
กดอยู่ในหัว
เพิ่นให้ย้ายเพิ่นว่า
ไหนาหยังก็แม่นบ่เฮาบ่
ฮะ
ไหนาให้หยังดิน
เออนี่แหละเพียงนี่แหละลูกเพียงเขาออกนี่แหละ
เอ่อ
โอ้ชุดนัก
นี่หน้าก็นี้นี่
อันบ่ เออ
อื
ได้ว่า
ลักกันเลยอันนี้
ม
เออ
สิบไห้ซ้ำลูกเอ้ยนาแล้ว
อืม
ผู้ละเล็กผู้ละน้อย
นี่
อืม
งัวควายก็เบิดเนาะ
หมดแล้วลูก
อืม
เป็นแหละ
ดินฮ้อนเด้
ดินฮ้อนเพิ่นน่ะเพิ่นให้ย้าย
อืม
เพิ่นว่าเดือนหนึ่งเดือนสองแล้วย้ายเด้อเพิ่นว่า
เออ โอ้ย้ายก็ดีก็เซาก่อนใครอยู่เนาะ
เออ อันนั้นแหละจังว่า
อ่า บ่ใช่ลูกก็ยังบ่ดีบ่เซาไปย้ายเรือนจักสิหาเงินมาเฮ็ดเรือนอีกแม่นง่าย
เอามาใช้เนาะ
อืม
อืม เอาพี่น้องเนาะทางวัสดุก็จะได้ อ่าขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเนาะ อ่ามีแต่ว่าพิจารณานำกันพี่น้องเนาะช่วย อ่าแต่ว่ามี อ่าวิธีรักษาเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาบอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะคือตอนนี้ เพิ่นก็พาไปหาเม็ดหาหมอเบิดทุกหม้องทุกบ่อนแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิไปก็ไปพบคลินิกเนาะแต่ว่าสิไปรัก อ่าซื้อยงซื้อยามา อ่ากิน หรือว่ารักษานี่ อ่ายังบ่มีเงินว่าซั่นพี่น้องเบิดเงินเบิดคำแล้วว่าซั่นงัวควายก็ขายเบิดแล้วเนาะมาປິ່นปัวลูกเต้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่บ่เซาว่าซั่นเนาะ แล้วก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดวิธีใดเนาะ อายุยังน้อยพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่าไปหาเห็ด แล้วก็กลับมาก็ว่าเจ็บท้องแล้วก็เป็นแบบนี้เลยว่าซั่นพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อเนาะคำว่าคำจาใดทางบ่สดีเนาะ
คืนก็แล่นแล้วแม่
บ่ม่วนบ่เนาะขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ สำบายดีพี่น้องเอ้ย